สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้าวันนี้เนาะ ก่อนออก ตลาดเนาะเรา ไอจะขึ้นปุ๋ยไปส่งญาติเนาะ เป็น ขี้หมูอัดเม็ดเนาะเพื่อนๆเราใช้มาห้าปีแล้วประมาณห้าปี ตอนแรกก็ไม่ได้ว่าตั้งใจจะขายเนาะเพื่อนๆว่าจะใช้เองทีนี้ก็ มีแต่ปากต่อปากญาติๆด้านข้างที่เขาเห็นแล้วก็ก็เอาไปใช้นะ แล้วก็ เขาเห็นใช้ดีเขาก็มา มา สั่งไปลองใช้ดูนะเพื่อนๆนะ ปีนี้ก็มีเจ้าใหม่ก็ ว่าจะไปส่งเนี้ยก็เจ้าใหม่ เจ้าใหม่หนึ่งเจ้าสองเจ้าแล้วก็เจ้าที่เคยลองปีที่แล้วหนึ่งกระเอ้ยสองกระสอบเนาะปีนี้ก็เอาอีกเนาะเพื่อนๆเนาะ โอเคครับ โอเคนะเพื่อนๆเช้านี้เราไปส่ง แปดกระสอบนะเพื่อนก่อนเข้าตลาดโอเคไป พาเพื่อนๆไปเที่ยวนะ เราต้องมาเพิ่มปุ๋ยนะเพื่อนๆเมื่อกี้ เจ้าเมื่อกี้สั่งสามนะแต่พอไปถึงก็เอาเพิ่มอีกสองเพราะว่าแก คือใช้ ลองใช้สองกระสอบเนาะ ไอปีที่แล้วทีนี้ก็ ปีนี้สั่งสามแกก็เอาเพิ่มลงอีกสองก็ต้องตอนแรกว่าจะส่งสองจุดเลยต้องเอามาเพิ่ม ต้องขึ้นเพิ่มสองนะเพื่อนๆเนาะ ตรงนี้ วันก่อนเรามาส่งสิบกระสอบนะตอนนี้ก็เป็นน้องเขานะเพื่อนๆเนาะ ส่วนมากก็มีแต่ญาติญาติกัน ปากต่อปากเนาะ เสร็จแล้วล่ะ
ฮะยัง
อ่าเราวันเราวันนี้เรามีพนักงาน ยกด้วยนะครับ <laughs> เออเนาะ คนผอมมันอ้วนมันก็ดูดีมันเหมือนคนเตี้ยมันมีแต่พุง เออดูพุงมันอะออกแต่พุง โอเค
คนคนใช้ยกเอง
<laughs> มันมันจะได้มันจะได้ เราลงปุ๋ยเสร็จแล้วนะเพื่อนๆเนาะ พอดี จะพาไปดูมันของน้าที่ใส่ปุ๋ยของเรานะเพื่อนๆเนาะ
ปีที่สอง
แกใช้ข้าวมาแล้วปีนี้ใช้ปีที่สองแล้วเพื่อนๆกลัวแกถอนก่อนมันนานะ มาหนึ่งรอบแล้วมา ไม่ได้ถ่ายนะเพื่อนๆเนาะ มาก็ทางเข้าเข้าไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ถ่ายนี่ก็ถ่ายรีบๆนะเดี๋ยวก่อนไปตลาดนะเพื่อนๆพอดี ส่งปุ๋ยแล้วก็มันเป็นอะไร อยู่ใกล้กันเนาะก็เลยเลยมาดูเลยนะเพื่อนๆถ่ายคร่าวๆเนาะ ปีนี้เป็นปีที่สองเนาะที่แกใช้เนาะ ปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้แกเอามา ยี่สิบกระสอบแต่ก็ใส่นาปรังไป แปดไร่เนาะเจ็ดแปดไร่อันนี้ก็น่าจะมาสิบกระสอบนะพื้นที่ก็ สิบเอ็ดสิบสองไร่นะเพื่อนๆเนาะ ก็แกเอามาแค่ยี่สิบกระสอบเองเนาะเพื่อนๆเนาะใส่ทั้งนาปรังเนาะ แกได้พันธุ์ใหม่มาด้วยนะเพื่อนๆเนาะ เป็น ไอ หน้าขาวเนาะหน้าขาวแล้วก็ อะไรนะ
ทำอะไรต้นแดง
หน้าขาวแล้วก็ตัวแดงๆนะเพื่อนๆอะไรนะจำไม่ได้พวงเพชรเออพวงเพชรนะเพื่อนๆเนาะ ดูสูงมากต้นแบบ
ท่วมหัว
อย่างใหญ่
ของ
พนักงานสืบ ดูดูต้นดูเพื่อนนะ มันนานะเพื่อนนะ อ่าเป็นเป็นเป็นแบบให้หน่อย
โอ้
โอ้โหดู
คนไม่ได้อาบน้ำ
ดูท่วมหัวเลยเหมือนมันไร่เลยนะเพื่อนนะ เคลียร์ไหมเคลียร์จุดเดิมเขาไหม
บอกความสูงไหม
ไม่ต้องร้อยแปดสิบ
ความสูงคนนะ
เท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้า
ร้อยหกสิบห้า อันนี้ อะไรนะ จุดเดิมเขานะเพื่อนนะ อือหือ
มันอายุมันได้ไหมล่ะ
ฮะ
มองแก่อายุมันได้
เดี๋ยว ถ้าวันไหนแกถอนจะมาอะไรนะ จะมา อะไรนะ มาถ่ายให้เพื่อนดูเนาะ ใหญ่ผมผมเขี่ยดูอยู่ <laughs> ใหญ่มากนะเพื่อนนะหนู เท่า กดโค้กได้ไหม คือหัวมากนะ ผมผมเขี่ยดูแล้ว
แล้วไอ้พวงเพชร
ตัวนี้ตัวนี้พวงเพชรนะเพื่อนๆนะ พาเพื่อนๆดูมันนาของพวงเพชรนะเพื่อนๆดู โอ้แบบ ดูใบนะเพื่อนนะข้อแบบถี่ยิบเลยนะเนี่ย เนี่ยโอ้โห สวยแบบ ที่สุดในโลก <laughs> จะว่าสวยยังไงคือ ที่เห็นเห็นมาเนาะมันนาสู่ เนี่ยทางนี้แม่ ทางนี้ยิ่งสวย แบบต้น ดู มืออ่ะเพื่อนนะ แล้วก็ เนี่ยดูดินแตกเนาะเพื่อนนะอ่ะเขี่ยอีกหัวนึงเนาะ
ทำระยะห่าง
ไม่เห็นเจ้าของด้วย
ของยังไม่มาเช้าอยู่
ของน้านะเพื่อนเนาะ เราแอบเราแอบมา โอ้โหดู ดก ด้วยเนาะ หัว สีขาว มันจะแตก
เขาทำร่องใหญ่ด้วยนะ
กิ่งใบนะไอ้หน้าขาวก็แล้ว
เดี๋ยวนี้
พวงเพชร
ร่องก็ห่าง
โอ้โหดูต้นนะเพื่อนนะดู เกือบเนี่ยเกือบเท่าแขนนะ เนี่ย เนี่ยต้นแบบอย่างใหญ่นะเพื่อนนะ นู่นสวนยางเพื่อนๆนู่น พื้นที่ตรงนี้สิบกว่าไร่ เดี๋ยวไป เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูไอ้ตัวพวงเพชรเนาะ เพื่อน ให้ดูสามร้อยหกสิบองศานะเพื่อนๆ ตัวนี้หน้าขาวมันจะมี อะไรนะเมื่อกี้ เอออะไรวะ <laughs> เออพวงเพชรโอ้โหดูตัวนี้แปลงตรงนี้พวงเพชรนะเพื่อนๆฝั่งนี้กับฝั่งนี้หน้าขาวนะ มันจะปนกันอยู่ ตัวนี้มีพวงเพชรปนนิดหน่อยมันจะเห็นอยู่ ตัวนี้ดูเพื่อนๆพวงเพชรล้วนๆนี่หน้าขาวหน่อยนึงนะเพื่อนๆดู แบบสวยแบบที่สุดในโลกเลยดูใบดูความถี่ของเขานะเพื่อนนะดูก้านนะ ดูเนี่ยอืมดู สุดๆอ่ะ มันไม่ไม่ยืดเนาะต้นมันใบมันจะหนา ใบมันจะหนา ข้อถี่ยิบเลยเนาะเพื่อนดู นึกว่าฝนตกแล้วมันจะยุบไม่ใช่นะยิ่งสวยเนาะโอ้โห ตัวนี้จะให้ดู อะไรนาขาวนะเพื่อนดู มันนานะเพื่อนๆมันนานะเพื่อนดู ดูมือเรา โอ้โหเดี๋ยวจะเขี่ยให้ดูตรงนี้นะ มันไม่ใช่แค่ต้นสองต้นนะคืองามทั้งแปลงนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยว จะถามแกว่าแกจะถอนวันไหนเนาะเพื่อนๆนะเดี๋ยวจะมาถ่ายเนาะ เดี๋ยวจะเขี่ยดูหัวนะ มันมันเปียกเนาะเพื่อนๆเนาะฝนฝนตกเปียกนะเข้าไปไม่ได้นะเราเขี่ยนอกๆนี่นะเนาะเพื่อนเนาะ โอ้โหดูต้นนะเพื่อนนะ แบบ เท่ามันไล่เลยนะเพื่อนนะ เนี่ย อือหือดู อย่างใหญ่เลย กดโคกอะ แน่นแน่นตึ๊บนะมันหัวไม่หัวดูโยกก็รู้นะเพื่อนนะ โอเคนะ แกทำร่อง ร่องร่องมัน ใหญ่ร่องร่องจะตื้นเนาะแกจะไม่ทำไม่ไม่ค่อยทำสูงนะมันจะเขี่ยลำบากหน่อย ตัวนี้มันหน้าขาวนะเพื่อนๆมันนา ดูมือเราเราสูงร้อยหกสิบนะดูมือยังไม่ถึงนะเพื่อน มันจะหนานะใบถีใบหนานะเพื่อน ต้นใหญ่มากครับเพื่อน ส่วนตัวนี้เป็นพวงเพชรนะเพื่อนๆดูใบ เป็นน้ำหยดข้อถี่มากเลยเพื่อน ข้อถี่ มือเรานะประมาณเกือบสองเมตร ดูต้นข้อถี่ ดินแตกโอ้โหแบบ คือ อธิบายไม่ได้ <laughs> ยิ่งกว่ามัน ตัวนี้สูงมากนะเพื่อนนะต้นใหญ่ดู แบบมันไล่ยังไม่งามเท่านี้นะเพื่อนนะ ดูต้นนะ เดี๋ยวเราจะเขี่ยไอ้จุดเก่าเขานะเพื่อนนะ จุดที่เขาเขี่ยแล้วนะ โอ้โหอย่างใหญ่เนาะ หนึ่งสองสาม ติดกันเลย หนึ่งสองสามติดกันเลย โอ้โหเป็นแพเพื่อน ดูความดก เป็นแพเลยเพื่อนนะโอ้โหดู จิกไม่ลงอ่ะอือหือโอ้โหดู ดกมากดกมากบอกแค่ว่าดกดู แค่นี้เนาะเพื่อนเนาะโอ้โหเป็นชั้นสองอีกนะเนี่ย เนี่ยชั้นสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นเป็นนิ้วมือเลยอะเพื่อน โอเคเนาะ